ซีรีส์ใหม่ รักสุดท้าย My Safe Zone The Series กำลังทำให้โลกออนไลน์ตื่นเต้น แต่คุณรู้หรือไม่ว่าจุดที่น่าสนใจที่สุดอาจจะไม่ใช่เรื่องราวรักแต่เป็นเคมีที่เข้ากันลงตัวของ ลีน่า ลลินา และ หมิว ณัชชา ที่ทำให้ผู้ชมติดตามอย่างเข้าใจและติดใจ ซึ่งตอนแรกที่เพิ่งออกอากาศไปเล็กน้อย ก็ทำให้แฟนๆพูดถึงกันสนั่นโซเชียลมีเดียอย่างมากกับตัวละคร อลิน และ เจน ที่มีเรื่องราวที่ซับซ้อนและน่าสนใจซึ่งถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างละเอียดและเต็มไปด้วยอารมณ์ที่หลากหลายทั้งความรักความเศร้าและความอบอุ่นทำให้ผู้ชม รู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือเรตติ้งของซีรีส์นี้ที่สูงขึ้นอย่างมากกลุ่มคนกรุงเทพสูงถึง 2.25 กลุ่ม 15 ทำไป 2.16 กลุ่ม 15 Bulletin Bangkok and Urban 2.07 และ Rural วิ่งไปถึง 2.03 และทั่วประเทศ 2.00 ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนซีรีส์พร้อมอวยขึ้นหิ้งกันเป็นที่เรียบร้อยทั้งโทนภาพที่สวยงามการออกแบบเสื้อผ้าที่เรียบง่ายแต่สวยงามและการแสดงของนักแสดงที่ส่งเสน่ห์ได้อย่างเต็มที่โดยเฉพาะลีน่าที่สามารถสร้างเสน่ห์ได้ทุกซีนและหมิวที่แม้จะเป็นเรื่องแรกแต่ก็สามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้อย่างมาก แต่ที่น่าสนใจคือจุดที่ส่งผลให้ซีรีส์นี้ได้รับความนิยมมากขนาดนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องราวรักเพียงอย่างเดียวแต่เป็นเคมีระหว่างนักแสดงที่เข้ากันลงตัวและการถ่ายทอดเรื่องราวที่ละเอียดและเต็มไปด้วยอารมณ์ซึ่งทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้คุณคิดว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้ซีรีส์นี้ได้รับความนิยมมากขนาดนี้ มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นได้เลย